สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดเจ้าจันทร์นะครับวันนี้ตายายพาหลานเอกมาเลยนะครับจากนครสวรรค์นะครับวันนี้เอกจะมาโชว์ชุดไหนลูก
เสกดอกไม้ครับ
เสกดอกไม้ทีละดอกไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้อาจารย์สมศักดิ์สอนไปหรือยังครับ
สอนได้แล้วครับ
ยากไหมเอก
ไม่ยาก
ไม่ได้ยากโอเคครับเอกค่อยๆลองทำดูนะครับ เอกเคลียร์ก่อนนะใจเย็นๆนะครับ เสร็จแล้วเอกใส่ตรงนี้นะลูก อ่าเดินขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับเอกเอกอ่า อ่าขึ้นมาเลยเอกใกล้ๆนั่นหน่อยอ่าขึ้นเลยครับเอก หนึ่งดอกแล้วนะครับเอามือหนึ่งค่ะช่วย อ่าขึ้น สองดอก ใจเย็นเอกช้าๆสามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกเอาเอก แปดดอก เก้าดอกเป็นยังไงเอกยังไม่คล่องเลยนะรู้สึกยังไม่ค่อยเนียนนะลูก
ครับ
อ่าเนียนยังเนี่ย
ยังไม่ค่อยเนียน
ต้องไปฝึกเยอะๆนะลูกเนี่ยยายเขารักเธอมากเลยอุตส่าห์ซื้อมาให้นะครับ
ครับ
โอเคครับเอาสวัสดีผู้ชมหน่อยเอก
สวัสดีครับ